ค่ะพี่น้องตอนนี้นะคะเฮากะแต่งหน้าทำผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราจะไปทำบุญนะคะที่บ้านเกิดแม่นกนะคะพี่น้อง
บ้านยายนวลเด้อมือนี่พี่น้อง
แม นเฮาสิไปทำบุญอยู่บ้านยายนวลนะคะเฮากะขึ้นรถกันครบแล้วนะคะ
นี่ ตอนนี้เราขึ้นรถครบแล้วคุณกองวายุเป็นจังได
แมวบอกบอนตุกปคนเดียวเด้อ
สิได้ไปบ้านผู้ผู้บริหารไงเด้มือนี่นั่น
ไปวัน
ผู้บริหารหลัก
ได้กลับบ้านบ่
ซี อี โอใหญ่เด้นี่
ไปด้านแม่นวล
แม่นวล
คุณยายนวล
ไป วันบ่วันแม่นวลบ่
แมนบ้านยาย
แมน
อ๋อ
นวล
บ่แม่นเอ้ยเอาเมียบ่
โอ้ย
สงสัยอยู่
หรือว่าไปเซอร์ไพรส์นี่ไปแต่งเมียพี่อุ้ยหรือเปล่า
พี่พี่อุ้ยมันหรือเปล่า
เออไปแต่งเมียพี่อุ้ยหรือเปล่า
อย่าอยู่เด้อ
เอา
มือแรงบ่
เออ
สวัสดีครับพี่น้อง
ไปขอเมียให้พี่อุ้ย
โอ้โอ้ มือนี้จะไปขอแม่มือนี้จะไปขอแม่พี่อุ้ยมา
เอา ก็เลยเอาโตเกียวไปฉลองไง
แอน
เดี๋ยวเลยเอาโตเกียวไปฉลองน้ำนะครับวันนี้เจอกันอยู่ที่อำเภอไชยวาน
ตัว
จังหวัดอุดรธานี
แมน แมนค่ะตอนนี้เฮากับกำลังออกเดินทาง
แมนพี่น้อง
กำลังเดินทาง
แล้วนะคะ มุ่งสู่จังหวัดอุดรธานีนะคะ พี่น้องคุณเด็กหน่อยก็อยู่ข้างหลังเด็กวันนี้เด็กๆก็มานะคะ
จีแกม
เด็กๆก็มา
เอ้ยเอาคือประท่าดีบกี่กี่
นางงามนะคะ
กี่กี่คือประท่าดีบ
เดี๋ยวจะนอนค่ะ
โอ้จะนอน ทักทายหน่อยวันวันนี้จะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ร้องเพลงอะไรบ้างนี่
ไม่ไม่ยังไม่รู้ค่ะ
เสื้อไผ่อีกเหรอ
ลอง ก็ร้องเพลงเดิมๆนั่นแหละ
สิบบาทค่ะอย่าง
โอ
ที่บิ๊กบอกว่าสคริปต์เดิมเปลี่ยนบ่อยไม่ได้
้ โอเค
หน้าน้ำสามสิบบาทค่ะเขาหาสิบมันกลายไปแล้วจ้า
โอ้ยข้างหลังเขาเฮ็ดอีหยังกันไปที่นี่
กินข้าวจ้า สวัสดีครับ มาท่านข่าวพี่น้อง
ได้อะไรกินไซมือกี้กินอีหยัง
เมื่อกี้อ่าทาไก่ทอด
กินปิ้งไก่ โอ้ยไก่ทอด มันอร่อยไหมเมื่อกี้นะ
ไก่ทอดหน้าต้มอ่าหน้าออฟฟิศ
หน้าส้มตำ
หน้าออฟฟิศนะ
เวลาโอ้ยทั้งข้าวปุ้นทั้งหยังแต่ละคน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินข้าวปุ้นแล้วค่ะเอาเอาคืนก้อนเนี้ย
พี่น้ำเลย พี่น้ำเลยหิวเขา
เพราะว่า พากันตื่นเช้าเด้อพี่น้องพระท่านได้กินข้าวตื่นแต่เจ็ดโมงแต่ละคนน่ะก็มาลงมาแต่งหน้าแต่งตา
ตอนแรกว่าซีเดียวออกฮอตอีสี่
นี่ เทื่อแรกละเทื่อแรกเราสิได้แต่งตีสี่พุทธพี่น้องเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นจะไปเฮ็ดอันบุญยามมื้อเช้านำบัดนี้ก็เลยเปลี่ยนเวลาเป็นแต่งเจ็ดโมงออกรถสิบโมง
โอ้ย
ตอนนี้ก็พากันออกรถแล้วใกล้จะเข้าน้ำพองน้ำหยังแล้วล่ะตอนนี้ละพี่น้อง
น้ำห้องน้ำยังนะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็น
ขนมจีนยายอึ่งนะคะ
บรรยากาศนะคะนี่แหละพี่น้องเวลาแบบว่าคันไปเบิร์ดทีมนะ นักร้องกับอันสร้างแต่งหน้าก็จะนั่งน้ำการสร้างแต่งหน้าทำผม นี่มันก็จะเป็นบรรยากาศจังสีเลยแต่ว่าคันมือใดที่ว่าเด็กน้อยบ่ได้ไปน้ำบอกก็จะวางแน่เด้อพี่น้องนะเบิ่ง น้องลีโอกินข้าวเด้อพี่น้องโอ้โห แซ่บหลาย เรื่องข้าวปุ้นเรื่องไก่เรื่องหยังพุ่นแล้วเพิ่นกินข้าวหลายแห้งแต่ว่าเพิ่นก็บ่อ้วนบ่หยังจักเที่ย
อ่าเพราะว่าเรามีชาเขียวนะคะ
เอ
ชาเขียวอะไรได้
อ ชาเขียวกับ
กับ
ครับ
ไฟเบอร์มาค่ะ
ไปเบอร์บักขามมาละรักใดอีก เบาไปตัวไปถีบ ซีแกมกินข้าวหรือยังลูก
กินแล้วค่ะ
กินกับอะไร
กินกับ
กินกับอะไรวันนี้ กินข้าวกับอะไร
กินกับข้าวจี่ค่ะ
โอ้เขาจีมาจากทางใดล่ะ
เมื่อเช้านะ
คุณย่าทำให้หรอ
มาคุณดาวไปซื้อมาค่ะ
โอ้คุณย่าไปซื้อมา โอเค นี่แหละเด้อพี่น้องปุ่นอันรถขั้นแดนเซอร์ก็จะอยู่บุญอยู่บุญนั่นพุ่น รถขั้นแดนเซอร์ก็จะอยู่บุญเด้อพี่น้องบ่ได้ทายให้เบิ่งเด้อมื้อนี้เพราะเพราะว่าพากันฝ่าวแห้งมื้อนี้ ยันมันบ่ทัน โอเคทุกคนเราจะลากันแล้วนะคะ ไว้เจอกันที่อำเภอไชยวานบ้านยายนวลนะคะ จังหวัดอุดรธานี ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย